เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะคะแต่มีคำว่าลำลู่ด้วยนะคะ มาดูมีอะไรน่าชมบ้าง มีหาดเขาหลัก นะคะ แล้วก็มีหาดเล็กนะคะ
เราจะไปไหนกัน
ซึ่งนอตตี้บอกว่าจะพาเราไปหาดเล็ก นะคะอุ้ย
วันแรกวันนี้มาในธีมอะไร
มาในธีมชุดเหลืออะไรก็ใส่อันนั้น <laughs> เพราะว่ามายิงยาวตั้งแต่วันที่เราเราอะนะ มาตั้งแต่วันที่เจ็ดค่ะ ไปมาหลายที่มากชุดก็หมดแล้วนอตตี้ก็ยังไม่พาไปปั่นนะคะ แต่เราไปต่อค่ะ เราเหลือเท่าไหร่เราก็ใส่ไปแค่นั้นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะเดินลงไปกันที่หาดเล็กนะคะทางก็แบบเหมือนศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะคะ ก่อนที่จะจากเขาเนาะ
เออ
จากเขาอุทยานลงไปที่ทะเลนะคะเป็นยังไง
เออ มาดามมาเดินป่า
ไม่บอกมาดามเลยว่าต้องใส่ชุดเดินป่ามา
ทำไมคะ
มาดามนึกว่ามาถึงชายหาดเลยนะ มาดามเลยใส่ชุดนี้มาไง ว้าย
มารีวิวหาดเล็กที่ย่า
เอาทำไมไม่รีวิวตอนที่เราอยู่หาดน่ะ
เอาไม่เป็นไร เอาอยู่นี่ก็ได้วะ
โอเค ตอนนั้นเราจะเห็นว่าเราไปฟังขึ้นฝั่งอุทยานใช่ไหมคะก็จะเป็นเส้นทางที่เรา
ใช่อุทยาน
เออ
ควรพร้อมเดินป่า ก็ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลง
เออ
ทีนี้ทางนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งก็ทางเดินง่ายนะคะ เดินสะดวก
ด้วย
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าหาดสวยคนไม่เยอะ โดยส่วนตัวก็เหมือนเหนียวเหนียวเนาะ เหนียวตัวไม่ค่อยมันร้อน
มันร้อนไง
ไม่แต่แต่ แต่ลมที่ที่ทะเลมันเย็นนะ
ก็ไม่เย็นก็แบบคือ
มันมันมันไม่ใช่ลมร้อนเป็นลมเย็นอยู่
เราเอาเสื่อไปปูนอนอ่านหนังสือเล่นสบายๆแต่เพื่อนไม่เล่นน้ำด้วยไม่ฟินเลย
เออ
ปุ๊บยังไม่แบบลงไปแช่ตัวนิดนึงเออ
เรา เราเราลองมาตอนเย็นไง งั้นเดี๋ยวพากลับมาใหม่ไปคาเฟ่ก่อนเย็นๆกลับมาใหม่
ไม่เอาค่ะ
ตอนนี้ฝนมาแล้ว ดูดูบรรยากาศ
อะอะไรใส่ถุงไว้
มันเป็นลำธารนะ มันไม่ใช่น้ำตกที่จะต้องแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกจริงๆจะเดินไปอีกประมาณสี่กิโล
ที่ห้องเบิร์ดเรากินเพิ่งท่านได้กิน
แล้วก็เราขี้เกียจเดินเดี๋ยวเราก็เล่นน้ำตกที่นี่แล้วเราไปกินข้าวที่อุทยานดีกว่า โอเคนะครับ
เองถ้าถ่ายจะยังไม่รวบผม
เหรอ
<laughs>
<laughs>
อย่ามาขายค่ะเร็วๆ
Dance, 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 dance.